สวัสดีครับ วันนี้เรามาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวชุมชนบ้านห้วยไร่ ตำบลตะเคียนปม อำเภอท่าช้าง จังหวัดลำพูน ชุมชนชาวปวากยอที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย หากมีโอกาสได้เดินทางมาเยือนสักครั้ง จะต้องตกหลุมรักกับเสน่ห์ของที่นี่อย่างแน่นอนครับ กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการดีโฮป
สนับสนุนให้ชุมชนจัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวลงมือทำด้วยตนเอง ผ่าน สิบ โปรแกรมแชมป์
ตามมาชมกิจกรรมสนุกๆของชุมชนบ้านห้วยไร่ อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูนด้วยกันเลย หนึ่ง ผ้าพันคอกะเหรี่ยง ผลิตภัณฑ์โดดเด่นของชุมชนบ้านห้วยไร่คือผ้าทอ ที่สืบต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น เป็นผ้าทอมือที่ใช้ฝ้ายที่ปลูกเอง ย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกไม้ ผล ใบไม้ ดิน แต่เดิมจะทำเฉพาะผ้าโพกหัว จากนั้นจึงเปลี่ยนมาทำผ้าพันคอ ถุง ย่าม เสื้อ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งาน นักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่จะได้เรียนรู้การทำผ้าทอมือ หรืออุดหนุนกลับไปใช้ที่บ้าน หรือเป็นของฝากก็ได้ครับ สอง สร้อยปวากยอ การทำสร้อยปวากยอ สืบทอดมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษ ที่ทำจากเส้นฝ้ายปั่นมือ ซึ่งปลูกเองและย้อมสีธรรมชาติ ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าพกสร้อยนี้ติดตัวจะโชคดี และประสบความสำเร็จ ถ้ามาเที่ยวต้องไม่พลาดมาลองทำกันนะครับ สาม ผ้าทอกี่เอวและถุงใส่ขวดน้ำ แต่เดิมนั้นชาวปวากยอทอผ้าไว้สำหรับสวมใส่ในครอบครัว และทอโดยใช้กี่เอว มีการพัฒนาลวดลายให้สวยงามทันสมัย ลวดลายต่างๆก็มีตำนานเล่าขานต่างๆนานาตามวิถีชุมชน ปัจจุบันนอกจากจะมีเสื้อผู้หญิง ผู้ชาย ถุงย่าม ผ้าพันคอแล้ว ยังพัฒนาเป็นถุงใส่ขวดน้ำเก๋ๆอีกด้วยนะครับ สี่ จักสานและดนตรีพื้นบ้าน เป็นงานฝีมือของพ่อหลวงดา ที่เริ่มต้นจักสานตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มๆ โดยใช้ไม้ไผ่ในชุมชน มาจักสานเป็นตะกร้า สุ่มไก่ ข้อง กระบวยกินน้ำ โดยใช้ลวดลายแบบดั้งเดิมที่สืบต่อกันมา เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักที่เรามาทดลองทำเอง และนำกลับไปเป็นของที่ระลึกที่บ้านได้ด้วยครับ ห้า ประคบฮิวใจ มาลองทำรูปประคบสมุนไพรจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของชุมชน โดยใช้สมุนไพรที่ชาวบ้านปลูกตามรั้วบ้านไร้สารเคมี ซึ่งมีกลิ่นหอมและช่วยผ่อนคลาย อีกทั้งยังมีสูตรพิเศษของชุมชนคือ การใช้ก้อนหินนำมาเผาให้ร้อนก่อน และนำพืชผักสมุนไพรที่อบแห้งมาห่อผ้า ผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าที่ชุมชนทอเองกับมือด้วยนะครับ หก ห่อขนมข้าวต้ม ขนมข้าวต้มเป็นขนมพื้นบ้านที่มีมายาวนานในชุมชน มีจุดเด่นไม่เหมือนใคร คือการใช้ใบไม้กวาดมาห่อขนมข้าวต้มแทนใบตอง ใบไม้กวาดทำให้สุกง่าย และมีรูปทรงในการห่อไม่เหมือนที่ไหน ชาวบ้านที่นี่จะใช้ขนมในพิธีกรรมต่างๆ เพื่อนๆสามารถมาชมวิธีการทำขนมพื้นบ้าน และลงมือทำด้วยตัวเองได้นะครับ เจ็ด การผลิตสุรากลั่นชุมชน การกลั่นสุราพื้นบ้านของที่นี่ เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่เดิมจะใช้หม้อดินในการกลั่น ปัจจุบันได้พัฒนาเรื่องความสะอาดที่ได้มาตรฐาน และส่งเสริมการผลิตสุรากลั่นชุมชน โดยการใช้ผลผลิตทางการเกษตรอย่างข้าวเหนียว ที่ปลูกเองจากคนในชุมชนครับ แปด โคกหนองนา ที่นี่เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมต้นแบบในชุมชน ตามแนวทางปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์ ปลูกพืช พืชผักที่นี่เน้นปลูกแบบปลอดสารพิษ ถ้ามีโอกาสลองแวะมาเที่ยว มาชม มาเรียนรู้กันได้นะครับ เก้า อ้ายตำข้าว มาชมวิถีการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ของชุมชน โดยเฉพาะข้าวเหนียวดำของที่นี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีประโยชน์ต่อร่างกาย เป็นอีกหนึ่งของดีของชุมชนเลยล่ะครับ สิบ ศูนย์เรียนรู้วิถีชาวปวากยอบ้านห้วยไร่ แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาของชาวบ้านห้วยไร่ ที่สืบทอดมายาวนาน เปิดให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจ แวะมาชม มาเรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมของที่นี่กันได้ครับ
ณหมู่บ้านห้วยไร่ของเฮานะครับ หมู่แปดตำบลตะเคียนปมอำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนนะครับ หมู่บ้านเฮานี้ก็มีข้าวต้มขนม แล้วก็มีอาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลนะครับยังได้ยังได้ก็ขอเชิญมายังหมู่บ้านเฮานะครับ ขอเชิญครับ
ถ้าเพื่อนๆอยากค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆ กับกิจกรรมสนุกๆมากมาย ต้องมาเยือนที่นี่กันสักครั้งนะครับ